มีเขาแต่งตัวกันอยู่ตอนนี้
แต่งตัวอยู่
ครับผม
เทสรามมาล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 า ลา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 
เฮ้ยไปไหน
กันลาแล้วไงล่ะ
ผมชอบเสียงคุณน้ามากเลย
มันมีเอกลักษณ์
เดี๋ยวทำเพลงแข่งกับไอ้ปาชยา
ชื่อเพลงอะไร
ฝากพ่อไว้กับเพื่อน
เอาลิเกฉากแรกก็พอ
เรื่องใหม่ล่าสุดตอนนี้
เรื่องอะไร
เพิ่งคิดและประพันธ์กันมาเลย
อุ้ยจริงปะเนี่ย
ไม่มีคณะไหนเคยแสดงมาก่อนไม่เคยมีในนวนิยายเรื่องไหนมาก่อน
ที่นี่ที่แรก
ที่นี่ที่แรก
เรื่อง
จันตโครบ ใหม่กริป
ไม่เคยได้ยิน
ใหม่จัดเลยเนี่ย
ไม่เคยได้ยินเลยไหม
ใช่จ้ะ
ไม่เคยประพันธ์มาเลย ฉากแรกไม่เป็นการเสียเวลาพบกับตัวหลักในท้องเรื่องนั่นก็คือหลวงตาพบกับหลวงตา
หลวงตามา
หลวงตา
ขอเสียงตบมือให้กับศิลปินฉากแรกหน่อยครับ
เพลงคุ้นๆว่ะ
หลวงตาจริงปะเนี่ย
เพลงเหมือนปีใหม่เลยว่ะ
รับเลยรับเลย
โอ้โหโหเอามาแล้วเอาของขวัญไปแจกของขวัญนะจ๊ะแจกของขวัญให้เด็กแจกของขวัญ
ซันตาคลอสมาทางนี้มา
เฮ้ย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  ฤาษีมึงมาส่งของข้อสองไงวะ ฮะ
โอ้ยเก่าจังสกส
เก่ามากเลยพี่
มึงก็เลยส่งอมยิ้มลูกกวาดอะไรก็ได้เออส่งสกส
นี่นี่ใครเนี่ย
หลวงตาดิ
หลวงตา
หลวงตา
สวัสดีครับหลวงตา
เออ
หลวงตา แล้วรองรองเท้าใส่ออกมาหน้าเวที
เออหลวงตาไม่ไปถอดนะเก็บให้มันเรียบร้อยดิ
โอ้ยไม่ได้หรอกลูกเอ้ย
ทำไมอ่ะ
วัตถุมันเจริญขึ้นจิตใจคนเราเนี่ยมันต่ำลงลูก
ทำไมหลวงตา
เมื่อวานก็สามคู่
หายเหรอ
เอาของเขามานะลูก
เฮ้ย
เก็บไว้หลังกุฏิอย่าไปใส่นะลูก
เหมือนมุกผู้ใหญ่ในดวงใจแม่เลยอ่ะ
เป็นไรหลวงตา
กล่าวฝ่ายพระมุนีหรือ
ร้องร้องลิเกต้องมีร้องมีเรา
ข้าวปลาไม่ได้กินกินแต่พิซซ่า
นี่หลอกพิซซ่าเขาแล้ว
เสกอะไรฉันก็เสกได้
เก่งมากหลวงตา
เสกอะไรฉันก็เสกได้เสกวัวเสกควายเสกช้างเสกม้านี่เคยเสกไม้ซุงให้เป็นไม้สัก
อุ้ยเก่งว่ะ
นี่เสกสุนัขให้ไปเป็นหมา
อุ้ยจริงปะเนี่ย
เสกไม้ไผ่ป้องป้องให้กลายเป็นบ้องกัญชา
เฮ้ย
นั่งหลับตาว่าคาถาพัน
นี่ผู้ทรงศีลจริงปะเนี่ย
จริงดิพี่
ทรงศีลเลยเสกป้องกัญชา
โอ้ยสามร้อยกว่าข้อเขาถือเขาเสกได้หมดอ่ะเมื่อกี้เขาเรียกเสกสุนัขให้เป็นหมาเลย
หลวงตามีวิชาอะไรไหมมีของดีอะไรให้บ้างไหม
ฮะ
มีของดีอะไรให้บ้างไหม
อย่าเอาอะไรล่ะอยากได้อะไรลูก
อยากได้เกี่ยวหนังเหนียวปลาแทงไม่เข้าเนี่ย
หนังเหนียว
เออมีไหม
เดี๋ยวเอาไอ้นี่ไปห้อยลูก
อะไรครับ
เหรียญเจริญพร อาจารย์สร้างเองนี่เชื่อไหมลูกศิษย์เอาไปห้อย ไปโดนยิงสามสิบนัดรวดปัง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 เชื่อไหมนี่ไม่ออกเลย
ไม่เข้าสักนัด
ฮะ
เอาใหม่
คนละคณะ
เออเอาใหม่
กูบอกไม่ออกมึงก็ไม่เข้า
เอาที่เอาใหม่เอาใหม่ ลบเมื่อกี้ไปเอาใหม่หลวงตา
นี่เหรียญเจริญพร
โอ้โห
พูดแล้วจะหาว่าคุย
คุยซะหน่อย
ลูกศิษย์เอาไปห้อย
เป็นไง
โดนยิงสามสิบนัดรวดปังปังปังไม่ออกสักเม็ด
ไม่ออกจากปืน
ตูอยู่นี่ ขอบใจมากขอบใจมากเออ
ตลกอะไรมึงเล่น
แล้วเขามีอะไรไม่มีอะไรไหม
ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เออมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง
มีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง
ชื่อจันทโคลบ
จริงปะเนี่ย
เออลูกศิษย์เอกเลยสอนมากับมือ
อยู่กันมานานยัง
อยู่กันมานานลูก
รอ
เออ จันทโคลบ
เป็นพระเอกเหรอจ๊ะ
เป็นพระเอกในเรื่อง
องค์หญิงอยากเจอพระเอกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้ว
นี่พระเอกในท้องเรื่องเลยจันทโครบหลวงตาเรียกลูกศิษย์ออกมาเลย
จันทโคลบลูกเอ้ย
ช่วงนี้เขาพบกับบทบาทการแสดงของ พระเอกผู้นำทีมงาน รับบทบาท จันตโครบเสียงปรบมือให้จันตโครบหน่อยครับ
เล่นหูเล่นหูเล่นตาเล่นหูหวานเหลือเกินคนคนนี้
เป็นพระเอกนักรำจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณน้าเดี๋ยวดูเขาลำลำละเอียด โอ้โห นี่เดี๋ยวดูลีลาการไล่ลำเจ๊
ทำไมเขาล่ำอย่างนั้นน่ะ
เป็นลีลาการซอยเท้าเขาคุณน้า
ลูกสะบ้าเขาไม่ดีหรือเปล่า
เปล่าเขาลำอย่างนี้ โอ้โหเอ๊ะ
อันนี้เล่นของ พระเอกหน้าหวาน
ไอ้หนูเล่นหูเล่นตานี่เล่นหูเล่นตา
พระเอกหล่อมากเลย
หล่อไหมอ่ะ เป็นไรอ่ะ
หัวใจจะสลาย
โอ้โห เดี๋ยวฟังเสียงคุณนะ
ฝ่ายเราจันทโครบ
ลูกศิษย์
ศิษย์เอก
เมื่อเรียนจบ จากหลวงตา
สอนมากับมือ
วันนี้ ศิษย์รักก็จะลา
เดี๋ยวให้สอนหลวงตาสั่งสอนหน่อย
เมื่อจบวิชา เบื้องต้น
เดี๋ยวดูเขาสอนลูกศิษย์
ขอเตือนหลวงตา ว่าอย่าไปยุ่ง เที่ยว มุดมุง เมียใคร จะเตะตะกร้อ หรือตีไก่ มันอันตราย มากล้น เรื่องซาบซ่า นั้นอย่าเลยเชียว ตาอย่า ไปเที่ยวสุขสน
ใครสอนใคร
หลวงตาสอนมากับมือ
สอนมาดีลูกศิษย์
เล่นหูเล่นตา เล่นหูเล่นตาด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหชอบจัด
ambulance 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 มารับเขาทีไปเลยใกล้ยัง อีหนูเป็นไรลูก
ใจสั่นละลัว
อย่าทำใจสั่นละรัวแบบนี้บ่อยนะลูก
ทำไมอะคะ
พวกน้าใจไม่ดีนึกว่าไปซะแล้ว รับรางวัลก็หลับ ไอ้หนูซอยเท้าเลยลูกซอยเท้าหาแม่กัน
อะไร